เหมือนเดิมเป็นมีโควิดระบาดเจลแอลกอฮอล์แจ่วร้อนครั้งแรกในชีวิต สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย วันนี้อ๊อกซี่พามากินชาบูถ้วยร้อน เนาะวันนี้พามากินชาบูถ้วยร้อนปกติมันจะมีรสมาล่า รสมาล่ารสชาบูน้ำดำแต่วันนี้เป็นรส แจ่วฮ้อนแซ่บ นี่เลยรสแจ่วร้อนเนาะ อันนี้เป็นรสใหม่อ๊อกซี่ก็ยังไม่เคยลองแต่อันนี้ มันมีความพิเศษหนึ่งอย่าง อันนี้เห็นไหม จะมีแต่แค่ส้อมสีขาวๆอันนี้ได้ทั้งช้อนได้ทั้งส้อมเลย เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าแจ่วร้อนแบบใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่มีช้อนกับส้อม มาอย่างดีเลยและอันนี้นะ อันนี้เขาก็จะมีเครื่องปรุงแบบนี้มาให้เป็นถุงเหมือนผงมาล่า แล้วก็ในอันนี้นะมันจะมีใบมะกรูดมาให้ด้วยอันนี้มีผักมาให้ด้วยเนาะ เหมือนเห็ดอันที่แล้วมันก็เหมือนเห็ดแหละเหมือน แถมอะไรมาด้วย นี่ อันนี้น่าจะเป็นผงแจ่วร้อนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเรามาลอง แกะดูก่อน กลิ่นแบบแจ่วร้อนกลิ่นตะไคร้กลิ่นเครื่องเทศคือหอมมาก หอมออกมาเลยสีมันเป็นแบบ ส้มส้ม ส้มๆนิดๆแล้วก็มีเม็ดงา หรือเปล่า ไม่ใช่เป็นเม็ดข้าวคั่วเนาะ นี่ของเราใส่ลงไปหมดเลย แบบนี้ลูกชิ้นมาตามเคย รอบนี้จะลองไม่ใส่ไข่ดูนี่สำหรับถ้วยนะถ้วยมันเป็นแบบเดิมแต่ไอแพ็กเกจนี่กับฝาที่มันเป็นแบบ เอาไว้คลุมกระดาษแบบนี้มันเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็ผงจะมีความคล้าย ของผงปาปริก้าเล็กน้อย มากันต่อ นี่นะฝาอะไรเป็นเหมือนเดิมเป็นตามปกติเลยแต่แค่จะมีช้อนกับส้อม แถมมาให้แล้วก็ เป็นรสใหม่นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาเติมน้ำลงไปในนี้นะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าเราถ่ายที่พื้นบ้าน แบบปกติเลยบ้านๆเลยกินกับพื้น ใส่ลงไปให้เต็ม อันนี้อ๊อกซี่ไม่มีขายนะรสนี้เรามารีวิวให้ดูเพราะว่ามันเป็นรสใหม่ มันเป็นรสใหม่ก็ไม่เคยกินด้วยก็มารีวิวให้ดู ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงอร่อยไหมแต่ถ้าใครอยากกินก็ไปหาดูใน Lazada อะไรเผื่อจะมีรสนี้อ๊อกซี่ไม่ได้มีขายนะ ใครสนใจ ก็ไปหาดูกันเอง แต่ถ้าสนใจรสหม่าล่าก็ทักเข้ามาใน Facebook อ๊อกซี่พาตะลุยได้เหมือนเดิม เพราะว่ารสหม่าล่านี้อ๊อกซี่มี แต่รสไอแจ่วร้อนนี่อ๊อกซี่ไม่มี เนาะ อันนี้อ๊อกซี่ซื้อมาจากร้านค้า ข้างๆบ้าน ข้างบ้านอ๊อกซี่จะมีร้านค้าอยู่ อ่ะเสียงเริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมา อันนี้น่าจะทำมาดีกว่าเดิมนะ มันทำให้แบบมันตรงล็อกกว่าเดิม โอเค ตรงล็อกแล้ว ตามเคย <coughs> ปิดฝารอ 5-10 นาทีนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป 24 ชั่วโมงตอนกักตัวอยู่ในบ้านกัน ตอนนี้โรงเรียนของอ๊อกซี่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครเนาะปิดไปแล้ว เพราะว่ามีโควิดระบาดจากที่ 17 คน แล้วคราวนี้ผ่านมาคนติดเป็น 500 คนเลยคือตกใจมาก แล้วคราวนี้โรงเรียนอ๊อกซี่ใช่ไหม เมื่อวานเป็นวันเสาร์อ๊อกซี่ก็ไปเรียนปุ๊บ ก็วันอาทิตย์ก็หยุดตามปกติ ก็ คุณครูก็แจ้งมาบอกว่าให้ระวังตัว กันอะไรแบบนี้ ไปไปมามาครูก็บอกว่าโรงเรียนปิดถึง 3 มกราคม เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนกักตัวกัน วันนี้แม่ก็ไปซื้อขนมไปซื้อคุกกี้มาตุนไว้แล้ว ปีใหม่ปีนี้ก็น่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้จัดอะไร เพราะว่าโควิดเขาบอกว่างดจัดงานที่บิ๊กซีเขาก็บอกว่าปิดไม่เกิน 22 นาฬิกา ร้านค้าก็ปิดไม่เกิน 22 นาฬิกา โรงเรียนสนามบาสสนามกีฬาสนามมวยสนาม อะไรต่างๆเขาก็ให้ปิดหมด แล้วก็ใครที่อยู่แถวนั้นก็ก่อนจะออกไปนอกบ้านก็ใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ติดตัวก่อนจะรับประทานอะไรก็ล้างมือให้สะอาด คิดดีๆ มีคอนเทนต์ดีๆ ว่าอยู่ 24 ชั่วโมง ในห้องทำอะไรดี อยู่บ้านเนี่ยกักตัวทำอะไรดี ก็เม้นเข้ามาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ตอนนี้ก็ผ่านมา 5-6 นาทีแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่ม 10 30 นาที อันนี้เป็นข้าวเย็นเลย กลิ่นเหมือนไปกินแจ่วร้อนจริงๆ กลิ่นเหมือนไปกินจิ้มจุ่มจริงๆเลยแจ่วร้อนอะ แจ่วร้อนกับจิ้มจุ่มมันก็เหมือนกันนะ แค่มันเป็นหม้อดิน แล้วก็มีเครื่อง กลิ่นตะไคร้ กลิ่นใบมะกรูด ว้าว ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้ว ด้านล่างด้านในยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ มันสุกได้นะ หมูกับไข่อะแต่เราต้องใช้เวลารอนิดนึง เช่นหมูอย่างเงี้ยเนื้อมันก็ยังไม่ค่อยสุก แล้วก็คอยคนคอยพลิก
A few moments later.
ตอนนี้ขโมยของแม่มากินก่อน อันนี้ยังไม่สุกแต่ของแม่สุกแล้ว ลองชิม อร่อยมาก ห่างหายไปนานกับมาม่าต้มยำ ไม่ได้กินนาน แต่นี้ไม่ค่อยได้กิน มาม่า อันเนี้ยมาม่าต้มยำเพราะว่าอยู่ห้องไม่มี ซื้อแต่มาม่าโอเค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  แล้วก็มีมาล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเป็นเอเลี่ยนในยานอวกาศ
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรัก
ตอนนี้โควิดมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครตอนนี้ ก็เอาน้องไปไว้ที่บ้านนอก กลัวน้องจะติดก็เลยเอาน้องไปไว้บ้านนอก ถ้าสุกกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะ ช่วยกันแชร์ มีอะไรมาพูดคุยก็พูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย ว้าว ร้อนมาก อันนี้เป็นข่า มีข่าด้วยดีมาก มันมีความ ต้มยำเล็กน้อย มีข่า มีใบมะกรูด อันนี้เราไม่ได้ใส่เพิ่มเลยนะ มันมีให้อยู่แล้ว อันนี้เราไม่ได้ใส่เพิ่มเลย พวกผักอะ แต่ลูกชิ้นหมูเนี่ยเราใส่เพิ่มเองได้ มา คำแรกกับรสแจ่วร้อน รสชาติถึงพริกถึงขิง ถึงข่า ถึงใบมะกรูด มะนาว กลิ่นคือหอมสมุนไพร รสชาติมีความกลมกล่อม น้ำซุปคือแบบร้อนมาก ลวกลิ้นเลย คืออร่อย อันนี้มันรสชาติไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่เผ็ดน้อย คนที่กินเผ็ดน้อยอะกินได้ อันนี้ รสชาติมันเผ็ดน้อยเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าช่องอื่นเขารีวิวไปหรือยัง ไม่รู้ว่ามีใครรีวิวไปหรือยังเนาะ รสนี้ ไม่รู้ว่าเป็นรสใหม่หรือว่ามานานแล้วเนาะ แต่อ๊อกซี่ไม่เคยเห็นเลย ก็ลองเอามารีวิวดู ฉากหลังไม่สวยเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เส้นคือแบบนุ่ม ถ้าปิดไว้จนแบบเสียงมันหมดนะ เสียงน้ำอะ นี่คุณพ่อชิม รสชาติเป็นยังไงหอมไหม
หอม เข้มข้นอยู่
เข้มข้น หอม ข่า หอมตะไคร้ อร่อย อร่อย หอม แล้วก็ใครสนใจพริกทอดอ๊อกซี่พาตะลุยเนาะก็ทักเข้ามาใน Facebook อ๊อกซี่ได้ อันนี้เป็น ห่อกลางห่อไซส์กลางราคา คุณพ่อติดใจมาชิมอีก อันนี้เป็นห่อไซส์กลางราคา 60 บาท ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย อันนี้เป็นห่อไซส์กลางคือได้เยอะอยู่นะอันเนี้ย ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ เอาละครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ออกซี่ด้วย แล้วก็อยากให้ออกซี่ไปกินอะไรไปกินที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย บ๊ายบาย